นิยายเรื่องนี้ที่เรานำมาเล่าสู่กันฟังกระผมจะขอริเริ่มในฉากแรกของนิยาย จุดเริ่มต้นของนิยายเรื่องนี้เราจะริเริ่มณดินแดนของพระมหานครเทพประธาน องค์ราชาผู้เป็นพระประมุข พระองค์มีชื่อว่าองค์ราชาแสงสุธรรม สำหรับองค์พระบรมราชินีมีพระนามว่าพระแม่เจ้าอำไพพันธ์ แต่ขณะนี้องค์ราชินีอำไพพันธ์ได้เกิดการประชวร ครับอนิจจังวัฏสังขารากระผมได้กล่าวแล้ว มนุษย์เราเป็นใครอยู่ที่ไหนจะหลบหลีกเลี่ยงความเกิดแก่เจ็บตายนั้นมันยาก หลังจากที่พระแม่เจ้าอำไพพันธ์ได้เกิดการประชวรขึ้นมา องค์ราชาแสงสุธรรมพระองค์ก็ได้ โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมเพื่อการที่จะให้การรักษาพยาบาลแต่พระอาการยังไม่ดีขึ้น วันนี้พระองค์จึงได้มีรับสั่งให้นักสนมเอกไหมทิพย์พร้อมด้วยพระโอรสเทพธรรม ซึ่งเป็นพระโอรสของนักสนมเอกไหมทิพย์ ได้ขึ้นมากราบบังคมทูลต่อพระองค์ในยามเช้าของเวลานี้ พระองค์มีอะไรจะทรงรับสั่งสนทนาหารือกับบุคคลเหล่านี้ ครับพี่น้องครับวาระแรกจุดเริ่มต้นของนิยายรักทรมานเราจะเริ่มนับแต่ช่วงตรงนี้ ติดตามหาความเข้าใจเนื้อหาสาระนิยาย นับแต่ช่วงเวลานี้ครับท่านที่เคารพ แล้วเราเจ้าคณะจะขอกล่าวแล้วเล่าเป็นนิยาย เราตีกระผมมอบไม้กับบิดา เราเจ้าคณะเริ่มบทกล่าวเล่านิยาย เพื่อมอบหมายต่อมิตรญาติสู่บทบาทในนิยาย ที่กระผมให้เหตุผล เราจะแจกความสุขความสำราญ บริการสู้แล้วสาธุชนเราเริ่มต้นแต่ประธาน นั่นคือนามประธานี โดยสมมุติว่าเต่าแสงสุธรรมแล้วนำวง นี่คือองค์พระมหากษัตริย์ปกครองรัฐ ก็จะเริ่มราชอยู่ในกรุงศรี นับแต่พระองค์แล้วทรงมีปัญหา ด้วยนางนององค์ราณีแล้วจึงทำหน้าที่สนทนา งอในยามนี้มานั่งปรึกษาความ ก็หรือมานั่งเราปรึกษาความ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะพระยามีพ้นเกล้าเจ้าค่ะณ บัดนี้หม่อมฉันไหมทิพย์พร้อมด้วยลูกเทพธรรม ขอกราบถวายบังคมต่อ ฝ่าบาท หม่อมฉันไหมทิพย์กราบบังคมทูลตามที่พระองค์ได้ทรงมีพระกระแสรับสั่งแล้วพระเจ้าค่ะ ลูกกราบถวายบังคมพระเจ้าค่ะเสด็จพ่อที่เคารพ หวัดดีไหมทิพย์ หวัดดีลูกเอ้ยเทพธรรม แต่เธอนั่งกันตามสบายนะ เป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างล้นเหลือพระเจ้าค่ะ คือเรื่องราวมันอย่างนี้ เธอคงยังไม่รู้ว่าทำไมอยู่ๆฉันก็เรียกขึ้นมาพบ ผมฉันยังไม่เข้าพระทัยในพระประสงค์พระเจ้าค่ะใช่เลยลูก คือเมื่อตอนเช้านี่ พวกหมอที่เขาเข้าไปให้การรักษาตรวจดูอาการของอำไพพันธ์เขา ได้นำความ มาแจ้งให้ฉันได้รับทราบถึงอาการล่าสุดของอำไพพันธ์ พระพี่นางดีขึ้นเลยคะทูลกระหม่อมไม่เลยไม่ทิพย์เอ้ย พวกหมอก็บอกว่าอาการไม่ดีขึ้นเลย ยังเหมือนเดิม ยังเดินไปไหนไม่ได้พูดจาไม่ได้แต่รู้นะว่าใครเข้าไปเยี่ยมทุกครั้งที่ฉันเข้าไปเยี่ยมนี่ อำไพพันธ์ก็จะ แสดงอาการรับรู้คือรู้จัก มันไม่น่าจะเป็นไปได้เลยแหมนี่แหละนะชีวิตมนุษย์ พระพี่นางอำไพพันธ์ก็ร่วมโต๊ะเสวยพระกยาหารมีทูลกระหม่อมแล้วก็มีหม่อมฉันมีลูกๆตอนแรกหม่อมฉันไหมทิพย์เข้าใจว่า พระพี่นางอำไพพันธ์จะประชวรเป็นโรคพระวายโยจะเป็นลมอะไรทำนองนั้น ฉันก็คิดเหมือนเธอนั่นแหละแต่เดี๋ยวนี้หมอก็บอกว่ามันไม่ใช่โรคลมธรรมดาใช่แล้ว แล้วเราไม่มียาอื่นใดแล้วเหรอพระเจ้าค่ะไอยามันเยอะละลูกเอ้ยเทพทำแต่จะทำให้อาการหายนั้นไม่รู้ว่ายาขนาดไหนกันแน่ คราวนี้ฉันอยากจะถามเธอสักหน่อยไหมทิพย์ ทูลกระหม่อมมีอะไรเหรอจ๊ะ คือยาสมุนไพรนี่มันก็ช่วยเหลืออาการเจ็บไข้ได้ป่วยได้เหมือนกันนะ ก่อนที่เธอจะเข้ามารับตำแหน่งนักสนมเอกในพระมหานครเทพประธาน เธอน่ะมีความรู้รู้จักพี่น้องประชาชนในย่านตำบลชนบท ตอนนี้พี่น้องในย่านตำบลชนบทนี่เขามีความรู้ในเรื่องยาสมุนไพร ไหมทิพย์เจ้าค่ะ เธอลองนึกดูคิดดูสิ ว่ามีหมอมียาที่ไหนบ้างที่พอจะรักษาอาการของ อำไพพันธ์ก็ได้นะเราจะได้ติดต่อเข้ามา ทูลกระหม่อมใช่หม่อมฉันนี่เป็นผู้ชี้แนะอย่างนั้นเหรอเจ้าค่ะใช่สิ โอ้ยทูลกระหม่อมที่เคารพ แต่หม่อมฉันรู้แต่หม่อมฉันเห็นที่ไหนจะไม่กราบทูลไปแล้ว หม่อมฉันจะไม่นิ่งดูดายในพระอาการของพระพี่นางอำไพพันธ์หรอกเจ้าค่ะ ที่หม่อมฉันไม่ได้กราบทูลก็หมายถึงว่าไม่รู้จัก คือไม่มีใช่ไหมพระเจ้าค่ะ เจ้าพระคุณเอ้ย แล้วคนเรานี่มันแปลกเธอดูดิมันเข้าคำพังเพยที่ว่าเคราะห์ร้ายไข่มันรุม นี่นับตั้งแต่อำไพพันธ์ก็ล้มป่วยมาเดือนกว่าๆอ้าวอาการแทรกซ้อน เทพฤทธิ์ก็มีอาการแปลกๆขึ้นมา
อ้าวมีอะไรอีกเหรอพระเจ้าค่ะ พระเชษฐาเทพฤทธิ์เกิดอะไรขึ้นเหรอพระเจ้าค่ะเสด็จพ่อ
ฟังแล้วเก็บนะอย่าเอาเรื่องนี้ไปพูดปากคนนี่มันสำคัญนะข่าวลือนี่มันทำให้เกิดความเสียหาย จนสังเกตดูอาการของเทพฤทธิ์ก็คล้ายๆกับคนวิกลจริตนี่
ลูกเทพฤทธิ์นั่นแหละจ้าใช่ โอ้ยอกจะแตกตายแล้วเทพธรรมแม่ ดูสิเจ้าพระคุณเอ้ยขอละเว้นลูกเทพธรรมของแม่ทุกคนนะ อย่าให้เกิดอะไรขึ้นทำไมล่ะจ๊ะ พระเจ้าถาเทพฤทธิ์มีพระอาการเป็นยังไงล่ะพระเจ้าค่ะ
อย่าไปพูดกันนะ คือเมื่อวานที่เขาร้องไห้ทั้งวัน ร้องไห้แล้วไม่พูดอะไร เมื่อวานซืนหัวเราะทั้งวัน บางทีร้องเพลงบางทีร้องไห้บางทีหัวเราะบางทีไม่พูดบางทีพูดไม่หยุด สิ่งใดมันเกินไปจากความเป็นธรรมดานี่ก็เรียกว่ามันวิกลจริตแล้ว นะนี่วันนี้ไม่พูดตั้งแต่เช้า ไม่รู้ก็จะเป็นอะไรของเขา
อาจจะกลุ้มพระทัยเกี่ยวกับเสด็จแม่อำไพพันธ์ไปเจ้าค่ะ
แต่ก็มันไม่น่าจะมาเป็นตอนนี้หรือว่ามันเกิดอะไรขึ้นในนครของเราก็ไม่รู้ เฮ้ยกลุ้มใจเดี๋ยวฉันคิดว่าอีกสัก ช่วงระยะจะมอบหมายภาระในราชสมบัติดินแดนนครเทพประธานนี่แต่เขาอยู่ลักษณะเช่นนี้แล้วก็จะเป็นองค์ราชาได้ยังไง
แต่ลูกเทพฤทธิ์เป็นไม่ได้ก็มีลูกเทพธรรมอีกคนหนึ่งแหละ ทูลกระหม่อมก็ไม่ต้องวิตกกังวลเราก็ช่วยกันรักษาต่อไป
เทพธรรมน่ะก็เป็นองค์ราชาไม่ได้หรอก พระเทพธรรมนะก็ถือกำเนิดจากเธอกฎหมายไม่อนุญาตเราทำอะไรที่กฎหมายไม่อนุญาตและประชาชนมันจะสร้างความวุ่นวายขึ้นมามันยุ่งนะไม่ได้หรอกต้องเอาไปตามตัวบทกฎหมายมันกฎระเบียบของสังคม เนี่ยวันนี้ไม่พูดเลยแต่เช้าจริงๆว่าน่าจะพูดบ้างได้แล้วล่ะเนี่ย เทพฤทธิ์ เป็นไงลูกฮะ นี่จะรู้ไหมจะอยู่ที่ไหนคุยกันบ้างดิ
ลูกเทพฤทธิ์ได้ยินไหมเสียงแม่เทพฤทธิ์ลูกแม่
อ้าวไม่พูด
พระเชษฐามีอะไรเหรอพระเจ้าค่ะมีอะไรอยู่ในพระทัยหรือเปล่า
คุยกันบ้างดิลูก
โธ่มันยังไม่สว่างนี่
อ้าวอะไรไม่สว่างมันจะเที่ยงวันอยู่แล้วลืมตาดูดิ ก็ลืมตาอยู่แล้วมันไม่สว่างยังไง
มันมืดอยู่ในความสว่างนะ
อะไรมืดอยู่ในความสว่าง
นี่ไม่เข้าใจหรอกอย่าพูดเลย มันสว่างที่ไหนมันมืด
มันมืดได้ยังไงจะดูดิไฟแล้วก็ดับหมดแล้ว แสงสว่างมันเกิดขึ้นแล้ว
ทีหลังอย่าเถียงนะผัวพูดอะไร
เอากันแล้วเรานี่พ่อเธอ
โธ่นี่ไม่รู้ตัวนะมีท้องอยู่2 เดือนแล้วยังไม่รู้เหรอ
เทพฤทธิ์นี่เธอพูดอยู่กับพ่อนะ
<laughs> ลำบากเมียที่ไม่รู้จักผัวมันก็ยุ่งดีเหมือนกันลูกเทพฤทธิ์ทำไมอะลูกอ๋อ <laughs> ไม่ต้องหึงหวงหรอกนะ พี่จะไม่ทิ้งเธอหรอกถึงแม้ว่าเธอจะชั่วช้านะเมียเปรตของพี่โถ่เอ้ยดูดิลูกดูดิได้ยินไหม มันว่าแม่เธอเมียเปรตอะโถ่เสด็จพ่อยังมีท้องตั้ง2 เดือนนะแม่ แสดงว่าพระการของพระเชษฐานี่น่ากลัวซะแล้ว คนรักของพี่นะ เธออย่าเถียงกันนะสำหรับเธอพี่ก็ไม่ทิ้งหรอก ไม่ไหวเลยลูก ไม่รู้พ่อจะพูดยังไงนี่ใครเกิดมาได้ยินข้าราชบริพารได้ยิน ว่าราชโอรสกำลังพูดกับพระราชบิดาว่าเมียนี่ก็ยุ่งเท่านั้นนะลูกยุ่ง น้อยใจนักหนาแต่ลูกในท้องเป็นผู้ชายนะเราจะได้มีความสุขกันนะเมียนะ ที่ฉันคิดอย่างนี้ละไหมทิพย์นะใครจะว่าไงก็ว่าเถอะ ทำไมเลยจ๊ะทูลกระหม่อมฉันจะให้เขาไปอยู่ในที่สงบเงียบนะอย่างวัดวาอารามเทศกาลเข้าพรรษาพรุ่งนี้อย่างน้อยนะธรรมะจะช่วยเขาเธอว่าไงลูกเทพธรรม มันฉันว่าดีที่สุดพระเจ้าค่ะ ดีแล้วลูกเอ้ยนะไปสงบจิตสงบใจอยู่ในสถานที่ที่มันไม่พลุกพล่าน อำมาตย์เข้ามานี่ทุกคนดิ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะกราบถวายบังคมอย่างนั้น ช่วยนำลูกเทพฤทธิ์ไปฝากท่านอาจารย์เอาไว้ที่สำนักใกล้ๆที่สุดที่ไหนก็ได้นะ แล้วก็นมัสการท่านตรงไปตรงมาไม่ต้องงอมค้อมบอกว่าวิกลจริตแต่ในระยะเริ่มต้น ไม่เป็นพิษไม่เป็นภัยอะไรหรอกนะเผื่อธรรมะจะช่วยเหลือเขาได้ หม่อมฉันรับด้วยเกล้าพระเจ้าค่ะขอกราบทูลเชิญพระราชโอรสเสด็จพระเจ้าค่ะไปเถอะนะลูกนะ ไปเถอะไม่ใช่พอจะรังเกียจ จ้าก็ไปแน่ละเมียไม่ต้องไล่ผัวหรอกนะรักษาตัวให้ดีนะลูกในท้องอ่ะ อีกไม่นานคลอดแล้วผัวจะมาตั้งชื่อให้เองผัวจะไปแล้วนะเมียนะ โชคดีนะผัวนะจ้า ทำไมเลยพระเจ้าค่ะเสด็จพ่อ ลองบ้ากันดูลูกเผื่อจะประเทศมันเจริญมั่ง ไอ้เราเรียกว่าลูกลูกมันผัวอยู่นั่นเมียอยู่นั่น โอ้องค์พระจอมวังใครยังกังวล ด้วยไม่ทรงทราบพ้นในโอรส และเมียรัก
แล้วจากอาณาจักรด้วยรับสั่ง นี่ของพระเจ้าวังใหญ่ ผู้งำมาดแล้วคอยนำพา หรือพระนอไทยแล้วมุงซาไลองโยคี ก็ตามที่เจ้าตานีเธอสั่งความ ของทุกสิ่งทุกอย่างมันย่อมเกิดจากเหตุ แล้วก็กลายเป็นผลในบั้นปลาย ถ้าเหตุที่เกิดนั้นดีผลก็ย่อมดีด้วย แต่ถ้าเหตุที่เกิดนั้นมันเสียผลก็ย่อมเสียไปด้วย แน่นอนล่ะครับพี่น้องการแก้ปัญหามันต้องแก้กันตรงเหตุ เมื่อพระองค์ยังไม่สามารถจะทรงค้นพบไม่สามารถจะรู้ได้ ว่าสาเหตุการประชวรขององค์ราชินีอำไพพันธ์ สาเหตุของอาการคล้ายๆกับคนวิกลจริตของพระนอไทย เทพฤทธิ์นั้นมันเกิดจากอะไรปัญหาก็ยังแก้กันไม่ได้ ผลมันจะเป็นอย่างไรต่อไปเหตุมันเกิดมาจากอันใดพี่น้องติดตามหาความเข้าใจต่อมาครับท่านณสถานที่ตรงนี้ก็เรียกกันว่าสำนักวัดลานสาง ใช่ครับวัดเป็นที่วัดจิตวัดใจวัดเป็นสถานที่ให้ธรรมะ วันนี้เป็นวันสำคัญคือวันอาสาฬหบูชา ก็มีบรรดาพุทธศาสนิกชน ได้เข้ามาเพื่อปฏิบัติธรรมมาถกมาเถียงกันด้วยปัญหาสติปัญญา ในที่สุดนายทองและนายแก้ว ซึ่งก็ถือว่าเป็นนักพูดนักคิด เป็นบัณฑิตเป็นผู้นำของหมู่บ้าน ก็ได้เกิดมีปัญหากัน ขัดแย้งกันด้วยความคิด ในที่สุดก็นำปัญหานั้นมาปรึกษาหรือกับท่านอาจารย์ นายแก้วนายทองสองคนมีปัญหากันด้วยเรื่องอะไรอาจารย์จะให้การชี้แนะอย่างไร ครับติดตามหาความเข้าใจต่อมาครับท่าน อันปัญญายอมเป็นแสงสว่างหน่วยนาทางชีวิต เราจึงควรแล้วคบคิด เมื่อชีวิตมีปัญหา ที่ลูกแก้วกับลูกตองสองคนนั่งสนทนา มีปัญหาแล้วขัดแย้ง พอก็ยังไม่แจ้งใจ เธอก้าววัดว่ามาตามก้าวเรื่องราวพอในลองบอกก็ปัญหา มันเกิดมาจากตรงไหน เราควรใจความทุกข์ตองอย่าใจความทุกข์ใจ สิ่งใดใดรองเรียบร้อย นี่พอจะคอยฟัง ก็อันมนุษย์เราส่วนมา แล้วหนังสือมันมีแต่ปากเอาแต่พูด อันมนุษย์เราส่วนมากมีแต่ปากได้แต่พูด ไม่รู้พิสูจน์บทเรียนชีวิต จึงมักจะผิดหวัง อ่านเดลูก นายทองนายแก้ว ก่อนอื่นนั้นพ่อก็ขออนุโมทนาสาธุลูก ที่เธอทั้งสองนั้นเขาเรียกว่าเป็นคนที่รู้จักแก้ปัญหา ปัญหาคือสิ่งที่เขาเรียกว่ายังไม่ทำให้เราสบายใจยังเป็นข้อสรุปไม่ได้ คณีปัญหาเมื่อเราแก้ด้วยตัวเองไม่ได้เราต้องหาผู้ที่เขารู้กว่า เข้าใจกว่า ถูกไหมลูกครับ แต่ก่อนอื่นกระผมนายยอดทองขอทำความเคารพท่านอาจารย์กับท่านผู้รู้ ผมเตือนท่านอาจารย์ต้องเป็นผู้ที่ให้ความกระจ่างแจ้งในชีวิตขัดแย้งของผมและของแก้วได้ครับ แต่ความจริงนั้นเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องขัดแย้งนะโอ้ ปันเปลือลูกเรื่องนี้มันคือป้อมตุกกับตุกอยู่แล้วตุกแน่นอนที่สุดแต่แก้วนั้นมันเป็นคนทื่อติดที่มานะไอ้แก้วนั้นทำอะไรมันทื่อมันแข็งระเบิดมันไม่เคยคิดว่ามันผิดมันทื่อมันยืนอยู่บนทางทุกทีนี้ถ้าป้อมจีแหน่ตาก็ป้อมจีซี่ข้าวไอ้คนตาบอดเลยครับคนตาบอดยอมไม่เคยรู้ว่าซี่ข้าวคืออะไร ทีนี้พอพูดมานะว่ามันนั่นคืออาจารย์ผม นายแก้วลูกครับมันคืออาจารย์ผมผมคือลูกศิษย์มัน ในบ้านลานสร้างนี่มันว่ามันอาจารย์ผมใช่ครับ ผมยอมรับว่าผมเป็นลูกศิษย์ของไอ้แก้ว แต่อาจารย์ครับ ผมลูกศิษย์ของไอ้แก้วแต่เราเปรียบกันแล้วไอ้แก้วมันคือใบกล้วยครับ นายแก้วมันคือใบกล้วยครับ แล้วนายทองผมคือข้าวเหนียว ใบกล้วยยอมเป็นอาจารย์ของข้าวเหนียวครับเวลาเราทำเหนียวปิ้งใบกล้วยจะอ้อเหนียวแน่นอนแต่ขาดเหนียวที่ไม่รุดออกมาตุกดินตุกไฟตุกโคลนตุกทรายเพราะใบกล้วยอ้อครับแต่เวลาคนกินเหนียวตุ่มใบกล้วยครับ คมและคมและกว่าป้าไหว้ครูกันนะครูได้แล้ว แต่มึงวังไม่รู้วันไหนใบกล้วยมันแหกไอ้เหนียวรัวอยู่วันหนึ่งแหละ คนเรานี่จริงเหมือนคนเต้าคนแก่ว่าก็พอแลจอกกันนึกว่าตัวเองงามว่าเผื่อนไป กูไม่เล่นว่ากองกูตุกพิษแต่จริงเดี๋ยวกูตามมันตุกแล้ว กองมึงไอ้น้องเมียของคอยว่าถูกมันออก968ก็ซื้อ127ไอ้นี่ไปเรื่องหนึ่งแล้ว นี่แหละลูกเกิดสังคมมนุษย์ คือคนเรานี่เราเอาแต่เขาเรียกว่าเพื่อเอาแต่ความทุกข์ใจนึกกี่พูดก็พูดนึกกี่ทำก็ทำคณีตาว่าเราตื้อความทุกข์ใจต่างคนต่างทุกข์ไอ้เพราะต่างคนต่างทุกข์และต้องได้รับความอยู่พอไรของเมนทุกปีนี่มันเคยพิจารณานี่แต่ว่าใจโต๊ะเดือดทุกคือประชาชน โต๊ะเดือดทุกเรือโต๊ะเหลือเกินนั่นเอง พูดการเมืองนี่ พูดการเมืองกูแน่นอนเคยไม่ใช่อย่างบัตรประชาชน เวลาก็เหลือกูเต้นป่าใบกองทุนต้องรอไปเหลือแก ก็ว่าเอาหลักฐานทางรัฐการไปละ อ่านได้เราพูดเรื่องปัญหาอย่าไปพูดเรื่องอื่นนะมันยาว มนุษย์เรามาเดินทางถ้าเราตั้งเป้าหมายไว้ไปร้านกาแฟก็ไปถึงร้านกาแฟอย่าไปแหวอยู่ร้านอื่นก็ได้ นะ คดีจ้าเองนี่ถือว่า คนเราวันการแก้ปัญหาคือเอาความทุกข์ตรงมาใช้ดีที่สุดเรื่องไรลูกที่สู้มีข้อขัดแย้งกัน คือในโลกนี้สิ่งทุกข์มันมีอยู่สองอย่างหนึ่งทุกข์ใจ ทุกข์ใจคืออะไรลูก ถ้าเราไม่รู้นั้นเราก็ไม่เข้าใจ คำว่าทุกข์ใจนี่เธอเข้าใจไหม นายทองเข้าใจครับ นายแก้ว ทองเข้าใจแล้วผมเชื่อมเข้าสักคน ไม่เข้าทุกคนเดี๋ยวต้องถือบัตรคนละใบนะ คนหนึ่งก็ใบหนึ่ง ไปเรื่องหนึ่งละ เรื่อยจริงไอ้น้องเมียแม่นแล้วแม่ผัว